สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Anews Time ครับวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับเผลอแพลบเดียวเดือน 10 กำลังจะสิ้นและก็ผ่านพวกเราไปแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเมื่อวันที่ 29 วันอาทิตย์ก็เป็นวันปวารณาออกพรรษานะครับของพระภิกษุสงฆ์สามเณรในบวรพระพุทธศาสนาส่วนวันนี้ก็เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะนะครับเรียกว่าเป็นวันเปิดโลกนะตาม คติความเชื่อของพระพุทธศาสนาคือโลกมนุษย์โลกเทวดาโลก นรกนะครับทั้ง3ภูมิ3โลกนี้นะครับก็เปิด เรียกว่าใครอยากจะทำอะไรก็ คิดดีทำดีพูดดีแล้วกันนะครับเป็นคติความเชื่อแล้วก็ที่ทาง พี่น้องนะครับชาวริมฝั่งโขงทั้งฝั่งไทยและฝั่งสปป.ลาวก็มีการ ไปเที่ยวชมนะครับบั้งไฟพญานาคก็ถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมไปแล้วนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ลบหลู่นะครับเคารพ สิทธิ์เคารพความเชื่อในอันที่จะไม่ได้ก่อความเดือดร้อนให้กับใครที่สำคัญเป็นการส่งเสริม อาชีพส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนอีกต่างหากด้วยนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ อ่ะทีนี้ข่าวสารวันนี้เนี่ยนะครับต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงว่า ผมอาจจะต้องพูดถึงเรื่องของ กฎเกณฑ์นะครับหรือข่าวคราวที่เกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตบ่อยหน่อยในระยะนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดเบื่อก็อนุญาตให้กดข้ามได้นะครับไม่ต้องเกรงใจแอดมินนะแต่ที่แอดมินจะต้องมาพูดก็หลายๆ ครั้งที่ผมพยายามแจ้งไปก็คือต้องการให้เกิดความเข้าใจที่มันเป็นไปแนวทางเดียวกันนะครับข้อมูลจากภาครัฐมาแค่ไหนผมก็จะนำเสนอแค่นั้นแล้วก็จะอธิบายเพิ่มเติมว่าควรจะต้องเตรียมตัวและเตรียมการรับมืออย่างไร นะครับทั้งเรื่องของข่าวปลอมมันก็มีออกมาทุกเมื่อเชื่อวันนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเหตุผลที่ต้องออกมาพูดครั้งนี้คืออะไรครับ ก่อนหน้านั้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังในฐานะประธานคณะอนุกรรมการ บริหารจัดการโครงการเงินดิจิทัลนี้นะครับมีการประชุมกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ข้อสรุปหลักเกณฑ์นะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทว่า มีกลุ่มไหนบ้าง 1 2 3 แต่แล้วนะครับ เมื่อวาน ทางนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินแล้วก็รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านลงในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีไปเยือนอุดรก็ ประเพณีบั้งไฟ พญานาคนั่นแหละครับ แต่แล้วนะครับในช่วงที่พบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวอุดรธานีก็มีชาวบ้านถามท่านนายกว่า สรุปยังไงท่านเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี่ยังไงจะได้เมื่อไหร่แน่ได้ข่าวว่าจะเลื่อน ท่านนายกบอกว่าใจเย็นๆ กุมภาพันธ์67ได้แน่อ่ะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> แอดมินมาลมไหนเนี่ยอ้าวก็ อยากให้ท่านผู้ชมย้อนกลับไปนะครับนึกถึงคำพูดหลายๆครั้งของแอดมินที่ผมบอกว่า อะไรที่มันยังไม่เป็นทางการนะครับไม่ว่าจะรัฐบาลไหนครับรัฐบาลของลุงตู่ก็เหมือนกันรัฐบาลของคุณเศรษฐาก็เหมือนกัน นะครับอะไรที่มันยังไม่เป็นทางการเนี่ยเรายังไม่ต้องไปเชื่อยังไม่ต้องไปเชื่อใคร แล้วในช่วงที่ผ่านมาแอป อะไรครับแอปไทยดีของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยที่เจ้าหน้าที่รัฐบางแห่งบางพื้นที่ไปโปรโมทไปประชาสัมพันธ์ไปเชิญชวนพี่น้องประชาชนบางแห่งนี้เชิญชวนแกนบังคับ นะครับให้ดาวน์โหลดติดตั้งแอปไทยดีถ้าไม่ติดตั้งจะไม่ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ทุกวันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่ารัฐบาลแทบจะไม่ได้เอ่ยไม่ใช่แทบจะไม่เคยเอ่ยถึงแอปไทยดีเลย นะครับรัฐบาลของนายกเศรษฐาพูดถึงเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อไหร่ไม่เคยเอ่ยถึงแอปไทยดีเลย แอปที่จะเอ่ยถึงมีแอปอะไรครับแอป เป๋าตัง มีเอ่ยถึงแอปหมอพร้อมบ้างในเวลาให้สัมภาษณ์ในเวลาแสดงความคิดเห็นในเชิงวิชาการแต่แอปไทยดีเนี่ยไม่มีนะครับแล้วทางเจ้าที่กรมการปกครองผมก็เคยโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าที่ก็ยืนยันว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับบริบท วัตถุประสงค์ในการใช้งานก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเงินเลยสำหรับแอปไทยดีเพราะนั้นตรงนี้ตัดทิ้งไปได้เลยใครจะดาวน์โหลดไม่ดาวน์โหลดแอปไทยดีเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับถ้าท่านคิดว่าแอปไทยดีมันจะช่วยท่านในเรื่องของทะเบียนราษฎร์สำมะโนครัวการติดต่อหน่วยงานราชการการเสียภาษี ท่านก็ดาวน์โหลดติดตั้งไปแอปไทยดีนะครับไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรแต่ให้รู้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทโอเคไหมครับ ทีนี้ย้อนกลับมาเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของกรอบระยะเวลาใช่ไหมครับ สัปดาห์ที่แล้วรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่าอาจจะเลื่อน ติดขัดเรื่องของงบประมาณนะครับพรบงบประมาณแผ่นดินปี 67 เนี่ย มันล่าช้ามันเสร็จล่าช้า อาจจะเลื่อนไปช่วงเมษาพฤษภา แต่มาเมื่อวานวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนายกเศรษฐาลงพื้นที่อุดรธานีชาวบ้านถามนายกบอกให้ใจเย็นๆ กุมภาพันธ์ 67 ได้แน่อ่ะทีนี้ก็ต้องไปตี ผมก็จะสรุปมาให้ว่าทำไมนายกตอบแบบนั้น ถ้าท่านผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือคลิปที่ผมรายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่รัฐมนตรีช่วยคลังออกมาบอกว่ามีโอกาสที่ เงินดิจิทัลวอลเล็ตจะเลื่อนไปเป็นเมษาหรือพฤษภา นั่นคือคณะอนุกรรมการเขาประชุมกัน แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับเพราะรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่า สัปดาห์นี้ก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้ไม่รู้เขาจะส่งเรื่องวันไหนสัปดาห์นี้เขาจะส่งเรื่องไปที่คณะกรรมการชุดใหญ่ ซึ่งไอ้คณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยมันก็น้องๆน้องๆที่ประชุมครม.นั่นแหละครับน้องๆครม.นั่นแหละ นะครับคณะกรรมการชุดใหญ่ชุดนี้ก็มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน เห็นไหมครับร่วมกับรัฐมนตรีอื่นๆที่เกี่ยวข้องร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิวัยวุฒิอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นะ เพื่อที่จะ พิจารณาหลักเกณฑ์ที่อนุกรรมการเสนอมาอนุกรรมการนี่มันน้อยมันเล็กกว่าอนุกรรมการ พิจารณาแล้วเล็กกว่าแต่เห็นแบบนี้มันสมควรจะเป็นแบบนี้ก็เสนอมาที่คณะกรรมการชุดใหญ่ คณะกรรมการชุดใหญ่เขายังไม่ได้สรุปว่าจะนัดประชุมกันในสัปดาห์นี้เลยหรือเปล่า นะครับเขายังไม่ได้นัด อาจจะประชุมครม.เสร็จแล้วก็นั่นเลยหรือเปล่าเพราะตอนนี้รู้สึกนายกจะไปสปป.ลาวใช่ไหมครับไปพบนายก พี่น้องสปป.ลาวอยู่ ก็เดี๋ยวคงจะกลับมาประชุมครม.กันพรุ่งนี้ลืนนี้อะไรก็ว่ากันไป ก็ยังไม่ทราบว่าคณะกรรมการชุดใหญ่จะเอาหลักเกณฑ์ที่อนุกรรมการเนี่ยเสนอมาแล้วพิจารณากันในสัปดาห์นี้เลยหรือไม่หรือจะไปนัดประชุมกันในสัปดาห์ถัดไปก็ต้องรอติดตาม แต่ดูแนวโน้มแล้วนะครับก็คงจะถูกบีบเรื่อยๆนะครับทั้งประชาชนเรียกร้องทั้งสื่อไปจี้ไมค์ถามบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้ต้องรีบนัดประชุมกันเร็วหน่อยเพื่อหาข้อสรุปให้ได้โดยเร็ว ทีนี้ย้อนกลับมานะครับนั้นผมเล่าให้ฟัง นะครับในเรื่องของการให้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังหรือตัวนายกเองในฐานะที่เป็นประธานแล้วก็เป็นรัฐมนตรีคลัง ท้ายที่สุดมันยังเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับมันยังไม่ได้เป็นมติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งถือว่าเป็นมติสูงสุดในแต่ละรัฐบาลเวลาจะอนุมัติ อะไรที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณ เกี่ยวข้องกับตัวเงิน นะครับ ส่วนเกณฑ์การ จ่ายเงินดิจิทัล ข้อไหนที่มันไม่ควรเกิดขึ้น นะครับใช้คำว่าไม่ควรเกิดขึ้นเด็ดขาด ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับเกณฑ์การจ่ายเงินดิจิทัลข้อไหนที่ไม่ควรเกิดขึ้นเด็ดขาด ไอ้เกณฑ์ที่ว่านี่คือ3ข้อที่ผมจะทบทวนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน นะครับไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับเพราะว่าผมเคยรายงานไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกณฑ์แรกเขาบอกว่าจะจ่ายให้กับ กลุ่มผู้มีรายได้น้อยก็คือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จ่ายให้แค่กลุ่มนี้ประมาณ 14-15 ล้านคน 2. จ่ายให้กับคนที่ มีรายได้ 25,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป หรือมีเงินฝากในธนาคาร 100,000 บาทขึ้นไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะไอ้คำว่าหรือนี่คืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไปไปมาๆนี่คุณสมบัติคล้ายๆกับตอนคัดเลือกบัตรสวัสดิการใหม่เลย อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเงินเดือน 25,000 ก็ตกไปไม่ได้ แต่ถ้าเงินเดือนอาจจะเงินเดือนแค่10,000 เดียวสมมติเงินเดือนแค่10,000 เดียวแต่ดันมีเงินฝากในบัญชีธนาคารเนี่ย 100,000 บาท 100,000 บาทขึ้นไปก็อด อันนี้คือเกณฑ์ที่2ส่วนเกณฑ์ที่3รายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปนะครับรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปหรือมีเงินฝากในธนาคาร 500,000 บาทขึ้นไปอันนี้ก็อด ไอ้เกณฑ์เงินดิจิทัลข้อไหนที่ไม่ควรเกิดขึ้น ผมฟันธงมาตรงนี้เลยนะครับผมในฐานะที่ เป็นผู้มีเงินเดือน 10,000 บาทต้นๆครับผมวุฒิปริญญาตรีผมไม่ได้รับเงินเดือน 15,000 นะเพราะว่าผมสมัครใจที่จะทำงานในตำแหน่งที่มันมีความรับผิดชอบน้อย ไม่ต้องมีความรับผิดชอบเยอะไม่ต้องใช้สมองเยอะเพราะว่าผมต้องดูแล คนแก่ดูแลคนป่วย นะครับต้องการเวลาที่จะมา support ครอบครัวตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเลือก ที่มันได้ รายได้น้อยหน่อยแต่เราก็ต้องบริหารจัดการให้มัน พอดูแลครอบครัว นะครับทำงานพิเศษเพิ่มทำงานวันหยุดเพิ่มก็ว่ากันไป สิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยครับหลักเกณฑ์ผมมองว่า2เกณฑ์ นะครับ2หลักเกณฑ์แรกไม่ควรเกิดขึ้นด้วยประการทั้งปวงเพราะมิฉะนั้น <coughs> ขออภัยครับท่านผู้ชมถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ นะครับก็เพราะว่า อะไรครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า นายกรัฐมนตรี จะโดนด่าครับ รัฐบาลจะโดนด่าหัวเหม็นเลยครับ เพราะตอนที่ท่านหาเสียงเนี่ยท่านบอกว่าจะให้คนไทยทุกคนอายุ16ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ถ้าไปโฟกัสที่กลุ่มมีรายได้น้อยกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือกลุ่มที่มี รายได้เกิน 25,000 เงินฝากเกิน 100,000 ตายแน่นอน นี่คือ2เกณฑ์ที่ผมมองว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นจริงโอเคเกณฑ์ที่3อาจจะยังพอทำเนานะครับรายได้ต่อเดือน 50,000 บาทเกิน 50,000 บาทอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายแหละไม่ต้องเอาเงิน 10,000 ดิจิทัลก็ได้ หรือมีเงินฝากอยู่ในธนาคาร 500,000 บาทขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะอุ่นใจ แต่ผมไม่ได้บอกว่าท่านไม่ควรได้นะแต่ผมแค่บอกว่ารัฐบาล ไม่ควรทำหรือควรทำอันไหน ท้ายที่สุดครับ รัฐบาลต้องนึกย้อนกลับไปวันที่หาเสียงว่าคนไทยอายุ16ปีบริบูรณ์ขึ้นไปได้ทุกคน ไอ้คำคำนี้แหละครับที่ท่านจะต้องไปตีกรอบให้แคบที่สุด แล้วใครที่ไม่ควรจะได้ ท่านจะมาบอกว่าถึงตรงนี้หาเงินไม่ได้หาเงินไม่ทัน งบประมาณไม่พอมันก็จะเข้าอีรอบเดียวกับบำนาญถ้วนหน้าที่รัฐบาลที่แล้วบอกว่า ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้คนแก่เดือนละ 3,000 มันเป็นเงินมหาศาลเหลือเกินหาไม่ทัน หาไม่ได้ สุดท้ายบำนาญถ้วนหน้าบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ 3,000 บาทของผู้สูงอายุยังถูกดองอยู่ รัฐบาลแล้วรัฐบาลเล่า อย่าให้เป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะคลิปนี้พูดคุยทักทายกันแต่เพียงเท่านี้มีความคืบหน้าประการใดในสัปดาห์นี้ก็ต้องรอฟังข่าวนะครับว่าคณะกรรมการชุดใหญ่เกี่ยวกับการบริหารเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเขาจะนัดประชุมกันในสัปดาห์นี้หรือไม่ถ้าประชุมแล้วมีข้อสรุปอย่างไรเราก็คงได้มาพูดคุยกันอีกส่วนค่ำคืนนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแอดมินเลิกงานมาก็หาโอกาสหาเวลาว่างมาพูดคุยสรุปข่าวสารให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันระวังข่าวปลอมด้วยนะครับ มีข่าวโอนแจกเงินกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็ยังเน้นย้ำตรงนี้ว่าไม่มีการแจกเงินใดๆเพิ่มเติมจากที่มีอยู่ก่อนแล้ว นะครับก็คือบัตรสวัสดิการเบี้ย ของกลุ่มเปราะบาง นะครับผมก็รายงานไปเท่านั้นเงินอื่นๆก็ต้องรอดูนะครับฝั่งของเกษตรกรกลุ่มต่างๆก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรอาจจะมีการเปรยๆพูดๆแต่มันยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรที่มันเป็นชัดเจนว่าจะต้องกำหนดจ่ายวันนั้นวันนี้ผมก็เลยยังไม่ได้พูดถึงเลยเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแต่เอาละครับถ้าหากว่ามีความคืบหน้าผมก็จะนำมารายงานในทุกกลุ่มให้ได้รับทราบกันแน่นอน ส่วนคลิปนี้ก็อำนวยพรให้ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะครับปลอดโรคปลอดภัยรวยๆเฮงๆ โดยทั่วหน้าครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ